อบอุ่นหัวใจ น้องอันดา ลูกสาวคนโตบุ๋มปนัดดา ยอมขาดเรียนครั้งแรกเพื่อจะมาดูน้อง คลอดแล้วเรียบร้อยสำหรับคุณแม่ลูกสอง บุ๋มปนัดดา หลังจากที่เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีเมื่อวานนี้ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่บุ๋มได้โพสต์ภาพของลูกชายตัวน้อย รายงานตัวกับภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก โดยบุ๋มตั้งชื่อว่าน้องอนันต์ อนันทวรรณ ชื่อเล่นน้องอเล็กเห็นเลยว่าน้องนั้นจ้ำม่ำน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยด้วย ก่อนหน้านี้แม่บุ๋มก็ได้ปล่อยภาพช่วงเวลาสุดพิเศษระหว่างเธอ และน้องอันดามันลูกสาวคนโต พร้อมกับแนบแคปชั่นเล่าความรู้สึกทั้งอบอุ่นและซึ้งใจในคืนก่อนคลอด เพราะมีลูกสาวคนเก่งมานอนเฝ้าให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง และล่าสุดแม่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักอบอุ่นหัวใจ เมื่อน้องอันดาลูกสาวคนโต ยอมขาดเรียนครั้งแรกเพื่อจะมาดูน้อง เดินตามดูน้องตลอดโดยบุ๋มได้โพสต์ภาพน้องอันดา ยืนมองน้องอเล็ก และระบุแคปชั่นว่าเหมือนจะไม่ตื่นเต้น ยอมขาดเรียนเพื่อมาดูน้องเป็นครั้งแรก แถมเดินตามดูน้องตลอด ห่วงน้องมากแหละดูออก เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ อนาคตแม่บุ๋มไม่ต้องห่วงแล้ว พี่สาวห่วงซะขนาดนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ